มาเด้อมาเด้อดวงพยากรณ์มาแล้วเด้อฟ้าวมาฟังกันเด้อ ภาพก็มีดวงโชคลาภก็มีฟ้าวมาฟังกันเด้อ กดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้เป็นกำลังใจกันแหน่เด้อ ปีเถาะคือปีหยังปีเถาะก็คือปีกระต่าย พระเจ้าเป็นคนธาตุไม้เด้ปีเถาะนี่ เอ้คนเกิดปีกระต่ายคือคนเกิดพ.ศ.หยัง คนเกิดปีกระต่ายปีเถาะนี่สิเป็นคือคนเกิดปีพ.ศ. สองสี่ห้าแปด สองสี่เจ็ดศูนย์ สองสี่แปดสอง สองสี่เก้าสี่ สองห้าศูนย์หก สองห้าหนึ่งแปด สองห้าสามศูนย์ สองห้าสี่สอง สองห้าห้าสี่ เดี๋ยวเรามาเบิ่งภาพรวมของคนเกิดปีเถาะในปีสองห้าหกสี่สิเป็นจั่งใดเด้อ ภาพรวมพระเจ้าเนี่ย ปีนี้ดวงชะตาสำหรับคนเกิดปีเถาะปีกระต่าย เจ้าระวังเด้อ เจ้าอย่าใช้ชีวิตอย่างประมาทเด้อ มันสิมีเหตุที่บ่ได้ดังใจหลายอย่าง แต่ว่าอย่าไปอั่น ย้านหยังหลาย อย่าไปกันกังวลอิหยังหลาย มันสิเป็นแค่ช่วงสั้นสั้นดอก แต่ว่าถ้ามีปัญหาหยังก็ค่อยค่อยแก้ปัญหา ค่อยค่อยแก้ไข ปรึกษาวิเคราะห์กันดีดี ค่อยค่อยแก้ไขมันไปเป็นทีละอย่างทีละอย่างเด้อ เรามาเบิ่งการงานของคนเกิดปีเถาะนะ ต้องใส่ใจ หลายหลายอย่างในเด้อปีนี้ เฮ็ดให้มันละเอียด เฮ็ดให้มันรอบคอบ ค่อยค่อยเป็นค่อยค่อยไป เฮ็ดให้มันเนียนเนียน เพราะว่ามันสิมีอุปสรรคหลาย สิสะดุด เจ้า เจ้าสิสะดุดทีละนิดทีละนิดทีละนิด แต่ว่าบ่เป็นหยัง เออบ่เป็นหยังบ่ต้องย้าน มันธรรมดาล่ะ คนเราเฮ็ดงานมันก็ต้องมีอุปสรรคเป็นธรรมดาแหล้วเนาะ อือ บ่ต้องย้านบ่ต้องย้าน ค่อยค่อยแก้ปัญหาไปทีละเปราะทีละเปราะ เดี๋ยวก็ลุล่วงไปด้วยดีนะ เอ้า สู้สู้เด้อคนเกิดปีเถาะ มาเบิ่งการเงิน การเงินสิเป็นจั่งใด โอ้ การเงินนี่บ่ค่อยดีปานใดเด้อ มันบ่ค่อยดีมาจากปีที่แล้วแล้ว อือ มีมีรายได้เข้ามาอยู่ เข้ามารายได้เข้ามาเรื่อยเรื่อยอยู่ แต่ว่าอั่น มันมันบ่ค่อยไอ้ คล่องตัวปานใด มันมีมันติดติดขัดขัดน่ะ นะ ต้องระวังระวัง ค่าใช้จ่ายอันใดบ่จำเป็นก็ค่อย ลดค่อยละมันมันไปเด้อ ซุมค่าเหล้าค่ายาน่ะ ค่าบุหรี่น่ะ อันใดลดได้ก็ลดไป เด้อ ฉันฉันแต่พอหอมปากหอมคอ เอา ขอเป็นกำลังใจให้เด้อ ความรักความรัก เดี๋ยวเรามาเบิ่งความรักว่าเป็นจั่งใด ความรักของคนเกิดปีเถาะเนาะ โอ้ ไผมีคู่อยู่แล้วนี่บ่ค่อยดีปานใดเด้อนี่ มันสิมีแนวบาดหมางคลางแคลงใจอยู่ บางคนเกิดการเฉยชาต่อกัน แบบ แบบจั่งใดล่ะ แบบ แบบค่อยค่อยห่างเนี่ย แต่ว่าคนโสดเนี่ย คนโสดเนี่ย มันเป็นคนโสดนี่ก็บ่ทันได้สมหวังปานใด คล้ายคล้ายเป็นสอบแอบรักแอบมองเขาไปจั่งซี้ แต่ว่าก็ดีต่อจิตใจ เออ เบิ่งเบิ่งเดี๋ยวต่อไปเรามาเบิ่งสุขภาพว่ามันสิเป็นจั่งใด สุขภาพนี่บ่ค่อยดีทั้งกายทั้งใจ เห็นได้ชัดเลย การงานนี่หนักมาตลอดที่เจ้าบ่ดีด้านสุขภาพนี่ เพราะว่าการงานเจ้ามันสิหนัก เครียดมาตลอด เฮ็ดให้ล้มป่วยได้ อีกอย่างหนึ่งคือระวังไอ้เส้นประสาทสันหลัง เส้นไอ้ซุมไอ้ปวดหัวไมเกรน ซุมออฟฟิศคอม ไอ้ออฟฟิศซินโดรมเนี่ย ระวังระวังเด้อ อย่าเฮ็ดงานหนักเกินไป ค่อยค่อยปล่อยวาง ค่อยค่อยลดละ อย่าให้มันหนักเกินไป พอเฮ็ดให้มันพอด้ามพอดี เราเฮ็ดเต็มที่ แต่ว่าเราก็ต้องดูแลสุขภาพเจ้าของนำ เอ้า มาผ่านเรื่องหนักหนักไปแล้ว มาเบิ่งโชคลาภเบิ่งดูว่ามันเป็นจั่งใด โอ้ โชคลาภเจ้าคือ อั่น จั่งใดล่ะ การเงินการทองโชคลาภนี่ผันผวนอยู่ ว่าแม่นตลาดหุ้น แต่ว่าสิพอสิมีลาภลอยอยู่ดอกเนาะ อาจสิได้สองโตสามโต บ่บนก็ล่างเด้อลาภลอย แต่ว่าอย่าไปเฮ็ด อย่าไปซื้อหลาย อย่าไปซื้อมันหลาย ของหมู่นี้ พอติดไม้ติดมือสิบบาทยี่สิบบาทก็พอเนาะ เพราะว่าไอ้ อั่น มัน มันผันผวนน่ะ แต่ว่ามันมีอยู่นิดนิดหน่อยหน่อย ถ้าซื้อก็ ถ้าสิซื้อสิ อั่น ไอ้เป็นนักลงทุนก็บ่ต้องเฮ็ดมันหลาย แค่สิบบาทยี่สิบบาท พอหอมปากหอมคอ พอได้ลุ้นเด้อ วันที่สิบหกกับวันที่หนึ่งน่ะ เอ้อ อีกอย่างหนึ่ง ขอเตือนไว้เลย คนเกิดปีเถาะในปีสองห้าหกสี่นี่ หมู่เจ้าอย่าไปใกล้แหล่งอโคจรเด้อ แหล่งที่เขาเฮ็ดผิดกฎหมายเนี่ย อาจสิติดร่างแหได้เดะ แหล่งอโคจรแหล่งผิดกฎหมายคือแบบใด ก็คือ ไปใกล้ใกล้หม้องเขาเปิดบ่อน สิเป็นบ่อนวิ่งหรือบ่อนอิหยังก็แล้วแต่นี่ อย่าไปใกล้เขา หรือเป็นไปหาหมู่หาพวกที่ติดยาเสพติดนี่ อย่าไปเด็ดขาด คนเกิดปีเถาะในปีสองห้าหกสี่นี่ เจ้าอาจสิติดร่างแหของเขาก็ได้ เพราะว่าบางทีตำรวจอาจสิไปโป๊ะเชะตอนที่เจ้าไปก็ได้ อันนี้บอกไว้เลยปีสองห้าหกสี่นี่ ห้ามไปซุมเหล่านี้เด็ดขาด จงรักษาตัวเองให้รอดพ้นในปีสองห้าหกสี่ อันนี้คือเตือนไว้แล้วเด้ ข้อควรระวังบ่ ข้อควรระวังก็คืออย่างที่อั่นเว้าไปเมื่อกี้แหละ ให้ดูแลใส่ใจตัวเองให้ดี อย่าไปที่อโคเกาะ อย่าไปที่อโคจร แล้วก็ระวังการเจ็บไข้ได้ป่วยจากการทำงานหนักเกินไป ก็นี่แหละก็เรื่องใหญ่ๆเนาะ เคล็ดลับเสริมดวงเสียจั่งใดของคนเกิดปีเถาะในปีสองห้าหกสี่ ให้เจ้าไปหาทำบุญถวายสังฆทานเด้อ เป็นซุมเป็นเป็นเป็นให้เน้นประเภทยา เป็นยาแก้ปวดยาพลาสเตอร์หรือไอ้แก้ปวดเมื่อยหยังก็ได้ ก็ไปหาไหว้พระ พระอันใดก็ได้ล่ะว่าไปไหว้แล้วมันสบายใจก็ไปได้หมดเนาะ เอาตามความสบายใจหรือ หรือสิไปใกล้ๆแถวอ้อมแอ้มแถวไอ้ใกล้ๆกรุงเทพหรือใกล้ๆหยังนี่ก็ได้ อย่างหลวงพ่อบ้านแหลมนี่นี่ก็ได้ อยู่เพชรบุรีน่ะ ก็ไปลองเบิ่งเด้อ จั่งใดก็ขอให้ผ่านพ้นปีสองห้าหกสี่ไปได้ด้วยดีเด้อครับ โอ้สู้ๆสู้ๆหมู่เจ้าพากันฟังดวงแล้วอย่าลืมกดติดตาม กด Subscribe กดไลค์กดแชร์นำแหน่เด้อไผกดขอให้ถูกหวยงวดนี้เด้ออย่าลืมเด้อไปก่อนเด้อฮักเด้อจุ๊บๆ